อักษรรูนอยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ อักษรรูนอยากบอกอยากสื่อสารอะไรถึงคุณ ความปิติความสุข ความปิติความสุข การเติบโต การเกิดครอบครัว เหมือนใครที่มีความทุกข์อยู่นะคะ ตอนนี้นะ มีความทุกข์ความเครียดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ปัญหาในครอบครัว ปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขนะ หรือครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้น จากที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็จะมีความสุขขึ้นมากกว่าเดิม ใครที่อยากจะมีลูก อยากจะได้ลูก ช่วงนี้มีโอกาสจะมีลูกนะคะ ใครที่วางแผนนะ ใครจะแต่งงานจะทำอะไรนะคะ ครอบครัวจะได้ขยับขยาย เจริญเติบโตงอกงามมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือข้อความจากอักษรรูน รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือแอด ID สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ